สวัสดีเพื่อนครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับในช่วง IAE นะครับในเกม Star citizen นะครับของปี 2950 ก็คือ Space Expo ของเกมนี้เอง อันนี้เป็นวันที่ 7 แล้วนะครับ <laughs> ถ่ายครบ 7 วันแล้ว อันนี้จะเป็นวันของค่ายาน เอเลี่ยนนะครับยานต่างดาว นะ ซึ่งตอนนี้ยานต่างดาวเนี่ยก็มีอยู่แค่เท่าที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละคือ 5 ลำนะครับ มีลำตรงกลางที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Prowler นะครับลำนี้ผมเคยถ่ายรีวิวไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะพูดคร่าวๆให้ เริ่มจากลำแรกคือลำนี้เลยนะครับนี่เป็นปูมาเลย นี่คือ Bandu Defender นะครับเป็นยานของเผ่าบานดูนะครับ ซึ่ง ตรงนี้จะดัดแปลงให้มนุษย์สามารถใช้ได้แล้วนะครับ มันจะเหมือนปูมากนะผมก็เลยเรียกว่าปูนะครับ นี่ เป็นยาน patrol ship นะครับใน One System นะครับ เช่นมันอยู่ใน Stanton ก็บินใน Stanton นะครับ จะเป็นยานที่มีเชื้อเพลิงเยอะแล้วก็ มีความทนทานนะครับเกราะพลังงานของมันจะค่อนข้างหนาเป็นพิเศษนะครับ จะเป็นเกราะแบบพิเศษไม่เหมือนลำอื่นนะครับ เป็นเจาะจงมา เข้ามานะครับปึ๊บ มันก็จะมีเตียงนอนนะครับ แล้วก็ห้องนักบินนะครับ มันขับได้สองฝั่งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่มันจะเป็นเก้าอี้อย่างนี้เลย เป็นเก้าอี้ลอยนะครับ ก็ตัวยานนะครับ เขาบอกว่าถ้าในยานเนี่ยคุณนั่งเก้าอี้ต้องมี2คนนะครับ ก็คือนั่งซ้ายขวาเนี่ย ตัวยานจะเพิ่มความหนาของเกราะให้นะครับ อัตโนมัตินะ เหมือนเป็นยานกินชีวิตคนไงก็ไม่รู้เลยเนาะ <laughs> แต่มันไม่ใช่ยานคนนะครับ แล้วก็ปืนนะครับ อันนี้ที่คุณเห็นเนี่ย อันนี้จะเป็นปืนของยานลำนี้เลยนะครับ มันเป็น laser cannon ของตัวมันเองนะ ผมจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็เป็น gimbal นะครับ จะเป็นปืนแบบเดียวกันทั้งหมด4กระบอกนะ มาลำที่2นะครับ คือลำนี้นะครับ คือ Espirital Blade นะยานชื่อ Blade นะ เป็น Light Fighter นะครับ อันนี้คือ remodel เรียบร้อยนะครับ เมื่อก่อนหน้าตาจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ <laughs> จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่ ไม่ใช่ของคนเนาะ ก็ลำเนี้ยเวลาจะขึ้นนะมันจะขึ้นข้างใต้นี้นะครับ มันจะซ่อนอยู่ นี่ผมก็ ไม่ได้ขับมาเลย <laughs> นะไม่ค่อยมีคนใช้นะครับด้วยที่ความที่ว่าตอนนี้ยานมันบั๊กอยู่นะครับบั๊ก เหมือนกับบั๊ก cockpit แล้วก็มีรู shield คือจุดที่กรอบพลังงานมันไม่หุ้มตัวยานนะครับ มันเลยบางมากนะครับ <laughs> แต่เป็นยานที่เร็วนะ <coughs> ตัวยานใช่ปะจะมีปืนอยู่นะครับ สี่กระบอกเนาะ จะไม่ได้ปืนเลยบ้างนะครับปืนพิเศษของมัน แล้วก็มี missile ด้วยนะครับ ถัดมาลำตัวกลางลำนี้เลยนะครับผมเคยเป็นเจ้าของแล้วก็ย่อยทิ้งไปเพราะว่า <laughs> ไม่ได้มาใช้เล่นเลย มันคือ Esperal Prowler นะครับ เป็นยาน Stealth Dropship นะครับ ความพิเศษของมันก็คือ ติดตั้งกรอบแบบพิเศษนะครับ ซึ่งจะมีความหนา แล้วก็ลดการปล่อยคลื่นพลังงานออกมานะครับ รวมถึง quantum drive อะไรต่างๆนะใส่ stealth ทั้งลำนะครับ เป็นยานที่ดูเหมือนปีกใหญ่เนาะ ใช่ มันก็กว้างแหละ แต่ว่าระยะตัวจับมันเล็กกว่าขนาดตัวมันนะครับ คือใกล้กว่า มันก็จะเข้าทางได้ 3-4 ทางนะ มันกดตกข้างๆนี้ นี่มันจะเป็นแรมวิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เข้ามาก็จะมี เก้าอี้สำหรับล็อกนะครับ นี่แล้วก็เปิดตรงนี้ได้ วางปืนได้นะครับ เคยวางแล้ว แล้วก็ห้องนักบินนะครับ อันนี้เป็นห้อง co-pilot นะครับ จะเป็น gunner นะครับ นี่ผมจะไม่นั่งเขาขี้เกียจ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร จอมอนิเตอร์นะครับ มันไม่ได้ขับแบบเป็นกระจกใสๆเหมือนยานลำอื่นเนาะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนก็เป็นห้องนักบินนะครับ นี่แล้วก็ออกมาได้นะครับ มันจะมี area บังนะครับ barrier บังอยู่ทำให้กระสุนข้างนอกยิงเข้ามาไม่ได้ แต่ว่าข้างในยิงไปได้นะครับ ก็เราสามารถนี่ปีนขึ้นมาได้นะครับ ตอนแรกผมไม่รู้หรอก จนกระทั่ง <laughs> คนในกลุ่มมาบอกนะมันปีนได้ ตัวยานติดปืนไซส์4นะครับ เป็น gimbal สามารถดัดแปลงติดไซส์5ได้จำไม่ผิดนะครับ ด้านบนเป็นปืน remote turret นะครับไซส์3ซึ่งสามารถคุมโดยนักบินได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาคือลำนี้นะ คือยานอาพัวนะครับ light fighter นะครับ ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับ เป็นยานที่ค่อนข้าง rare เพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาบิน <laughs> เป็นยานเอเลี่ยนลำแรกมั้งที่เอามาใส่ลำนี้ในเกมนี้เลยนะครับ นี่ ว่า Catual อาปู Catual ก็เป็น light fighter นะครับ อัตราการเร่งดี maneuver ค่อนข้างดี โดยเฉพาะการ roll ที่จะเร็วไปถึงไหนไม่รู้ แล้วก็ ตัวยานมันสามารถแปลงร่างได้นะครับ อันนี้คือ landing mode นะ มันจะหุบอยู่งี้นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ใน flight mode เนี่ย ปีกมันจะกางนะครับ นี่ แต่ลำนี้ engine ค่อนข้างจะ มีปัญหานะครับ เวลาอยู่ใน landing นะครับ เพราะว่า engine มันจะถูกพับเข้าหาตัวทั้งหมดนะครับทำให้การ start หรือเคลื่อนที่นะครับ มีขีดจำกัดนะครับ แล้วก็ UI ด้วยนะครับ เพราะว่า เห็นคอนโซลไหมมันมองขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่เวลาลงจอดอะคอนโซล คือเวลาลงจอดอะคอนโซลมันเลื่อนไป แต่เวลาบินอะคอนโซลมันเลื่อนลงมานะครับ เลยทำให้ UI มันเพี้ยนนะครับ มันคำนวณไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้เมื่อก่อนปืนมันงอกง่อยมากนะครับ อันนี้เขา buff เป็นปืนไซส์3ให้นะครับ ให้เป็นปืนโตขึ้นนะครับ ไม่งั้นตายห่าแล้วยานบางมาก ถัดมา คือลำนี้นะฮะลำที่5แล้วนะ อันนี้คือ Esperital อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ เกรฟนะครับ คือคุณจะเห็นว่ายานที่ชื่อค่าย Experimental จะออกแบบเหมือนนกหมดเลยนะครับ เห็นปะ ลำนู้นก็ใช่ Prowler ก็ใช่ลำนี้ก็ใช่นะครับ มันเป็นเผ่านกนะครับ เผ่านกจริงนะครับในเกมนี้ ลำนี้ ค่อนข้างแพงนะครับ310เหรียญนะครับ จะเห็นแปะอยู่แต่ว่ามัน limited ไปแล้ว อันนี้เป็นโมเดลเก่านะ ไม่ใช่โมเดลใหม่นะ โมเดลใหม่มันจะสวยกว่านี้นะครับ ซึ่งเขายังไม่เอามาใส่ มันจะก็กว้างหน่อย ก็ที่ปีกที่เห็นใหญ่ๆ อันนี้คือปืน cannon size 5นะ เป็นของมันพิเศษเลย ซึ่ง แรงมหาศาลงานสร้างมากนะครับ ปืนต่างๆอาวุธต่างๆก็คือของมันหมดนะครับ คือยานเอเลี่ยนอ่ะ พยายามอย่าเปลี่ยนอุปกรณ์มันเด็ดขาดนะเพราะถ้าเปลี่ยนปุ๊บมันจะ bug นะทั้งลำเลยนะครับ อุปกรณ์มันค่อนข้างพิเศษอยู่แล้ว เคลงมาข้างล่างครับ นี่ ก็จะเป็นมอไซค์นะครับ ตอนนี้มอไซค์เอเลี่ยนมีแค่คันเดียว <laughs> เฮ้ยสุดพื้นเรืองแสงได้ว่ะ เฮ้ยเจ๋ง เดี๋ยวโชว์โฮโลแกรมเลย ไอ้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือApollo Nox นะครับ เป็นแมงกะไซนะครับ ที่มีความเร็วสูงมาก ขับในอวกาศได้ดีด้วยนะครับ นั่งได้คนเดียวนะ ไม่ใช่นั่งได้สองคนนะครับ มันเวลาขับ มันจะเหมือนแบบขับบิ๊กไบค์นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็ติดปืนไซส์1ให้นะ เป็น gimbal เปลี่ยนได้นะครับ ก็ข้างใหญ่ แต่ว่าตัวโมไซค์มันคันนี้จะมีปัญหามากกว่า Dragonfly เพราะว่า เหมือน flight model มันไม่สมบูรณ์นะครับ เขาพยายามแก้แต่ผมว่ายังไม่ดีพอนะครับ แต่มันเท่ดี <laughs> เอาละมาที่ Display Hall นะครับ จะมี2ตัวนะครับ ยานที่อยู่ข้างหน้านี้คือยานที่ชื่อว่า Talon ใช่ไหม Talon ใช่ <laughs> มาที่ Display Hall นะครับ ลำที่อยู่ข้างหน้านี้คือยานที่ชื่อว่า Talon นะครับ แต่เป็น Talon ใช้นะครับ Talon จะมี2ตัวนะครับ คือ Talon ใช้แล้วก็ Talon อีกตัวนึงจำชื่อไม่ได้แต่อยู่ห้องข้างนะครับ ผมจะบอกว่า Talon ทั้ง2ตัวหน้าตาเหมือนกันนะครับ แต่มีวิธีจำแนกคือดูที่สีนะครับ เป็นหลักเลย อันนี้สีดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ เป็นยาน concept art เมื่อตอนเดือนสิงหานะครับ แล้วก็ จะมาใน patch 3.12 นะครับ ก็คือเดือนหน้านะครับ ขายอยู่ที่ 100 เหรียญ และเมื่อออกเนี่ยน่าจะขึ้นเป็น 110 ถึง 120 นะครับ แล้วก็ไม่ได้ขายตลอดด้วย concept มันคือ light fighter นะครับ ซึ่ง Talon ทั้งสองตัวจะแตกต่างกัน ที่อาวุธหลักๆนะครับ อันนี้ Talon ใช้นะครับ นี่เห็นไหม ให้ดูบรรทัดล่างๆนะครับ บรรทัดสุดท้าย ไปไหนละ นี่เห็นไหมเจอพิซาย อันนี้น่าจะเป็น Talon ที่ติดปืนเป็นหลักนะ ผมจำชื่อไม่ได้ มันจะเป็นยาน stealth นะครับ stealth แล้วก็เป็น ยาน Attack นะครับ แนวคล้ายๆเล่นเหมือน Aero นะครับ เป็น Surprise Attack ซึ่ง Talon เนี่ย missile นะครับ ตัวมันจะติดเข้าในตัวยานนะ มันจะติดเข้าไปในลำตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวปืนนะครับ ถ้าตาม set default ของมันเนี่ย จะเป็น ปืนไซส์2ติด gimbal size 3มาให้นะครับทำให้ปืนมันหันได้ แต่เราสามารถถอดออกเป็น fix size 3ได้นะครับนี่ เรื่องความเร็วความคล่องตัวยังไม่รู้นะครับจนกว่ามันจะออกนะครับ แต่ก็CIG เขาก็ทำน่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ รอ patch ถัดไปถึงจะเข้ามานะครับ แล้วก็ Talon เนี่ยจะมีความโดดเด่นอย่างหนึ่งคือห้องนักบินนะครับนี่ ห้องนักบินจะเหมือน Prowler คือเป็นจอมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็เป็น Escape Pod ในตัวด้วย คือเมื่อใจตัวยานเสียหายนะครับ ไม่สามารถบินต่อได้ สามารถดีดห้องนักบินปุ้งออกไปได้นะครับ คือถ้าเป็นลำปกติเราจะดึงเก้าอี้ใช่ไหมปุ้งดีดอีกตัวไปไอ้นี่ดีดไปทางห้องนักบินเลยนะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้อยู่ในสภาพ landing นะครับ ถ้าสภาพบินมันจะกางปีกได้นะครับ มาห้องข้างๆ <laughs> มันดูเหมือนกันหมดจนดูไม่ออกเนาะ ไม่มีความแตกต่างเลย อ่ะผมจะพูดให้กันเพราะว่ายังไงก็ดูไม่ออก ก็คืออันเนี้ยที่เห็นโฮโลแกรมอยู่ข้างในนี่คือ Talon ปกตินะคุณจะเห็นดิเกะหน้าตาเหมือนกันหมดนะครับ แต่สรุปให้คร่าวๆก็คือว่า ยานเนี้ยมี2 modify ใช่ไหมอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ คือตัวธรรมดาติดปืนไซส์3เอ้ยติดปืนไซส์2 gimbal size 3ตัวอีกตัวรุ่นหนึ่งคือตัวชายนะครับ คือตัวก่อนหน้านี้เนี่ย จะเป็นตัวที่ติดตั้ง missile นะครับน่าจะเป็น missile size 3มั้งนะครับ ติดได้ถึง12 ลูก นะครับ ติดอยู่ที่ในลำตัวไม่มี rack อยู่ข้างนอกนะครับ สามารถยิงได้2ลูกพร้อมกันนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็น missile เนี่ย จะลดขนาดปืนนะครับ ให้เล็กลงเหลือปืนไซส์1นะครับกระนิดเดียว <coughs> งั้นเมื่อผมพูดอย่างนี้พอจะนึกเอาภาพออกแล้วนะครับ ก็คือว่า ถ้าเป็นตัวปกตินะครับ เน้นใช้ปืนนะครับ ในการยิงถล่มเป้าหมาย แต่ถ้าเป็นตัวชายเน้นการ spam missile นะครับกระหน่ำเป้าหมายแทนนะครับ ซึ่งเวลาเล่นนะครับ ถ้าให้เดาคือ มันต้องบินไปด้วยกันนะครับ เพื่อชดเชยกันและกัน แล้วก็ไอเนี่ย เป็น spam fighter นะครับ คือ <laughs> มันต้องมาจำนวนเยอะๆนะครับ ถ้าลุยเดี่ยวน่าจะ ตายห่านะครับ สู้ไม่ไหวหรอก โอเคครับ ก็จบกันไปกับงาน IAE ของวันนี้นะ จะเป็นยานของค่ายเอเลี่ยนทั้งนั้นเลยเนาะ ก็ถ้าคุณดูจนตอนนี้ยังไม่ได้เร่งนะ ก็จะเข้าใจว่าใน patch หน้านะครับ <laughs> มียานใหม่เข้ามานะ คือยาน Talon นั่นเองนะครับ นอกจาก Talon แล้วจะมีลำอื่นไหมผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าใน roadmap เนี่ย มันใส่แค่นั้นจริงๆนะครับ แล้วเขาก็ยืนยันตั้งแต่ ช่วง concept art แล้วว่ายานลำนี้จะมาตอนสิ้นปีก็คือ patch 0.1.2 ซึ่ง patch สุดท้ายปีนี้ ส่วนปีหน้าเนี่ยมันจะมียานอะไรมาบ้างเนี่ยหรือว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างเนี่ยคือ roadmap ยังไม่เห็นนะครับแต่ว่า ผมเดาว่าเดือนหน้ายังไงก็ตามเนี่ย เขาก็ต้องใส่ roadmap มาให้ดูนะครับแล้วเราก็ได้เห็นภาพขึ้นโอเคก็ใครสนใจยานเอเลี่ยนทั้งหลายนะครับก็ไปดูในเว็บไซต์ว่านะครับว่าราคาเท่าไหร่ซึ่งก็ไม่ค่อยถูกเลย นะครับ <laughs> แพงชิบหายเลยแต่ว่ามันจะมีความสามารถพิเศษต่างๆนานาว่าไปนะครับ โอเคงั้นคลิปนี้จบอยู่นี้ครับเอาไว้เจอคลิปต่อไปนะครับ